อ๋อสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำ เทคนิควิธีการใช้ เครื่อง ลับดอกสว่านนะครับ แล้วก็เทคนิคการลับสว่านด้วยมือนะครับ โดยใช้ แท่น หินเจียนะครับ เครื่องลับสว่านตัวนี้นะครับของผมที่ซื้อมานี้จะเป็นรุ่น รับได้ขนาดตั้งแต่ diameter สองมิลนะครับ ถึง diameter สิบสามมิลนะครับ ซึ่งเครื่องลับสว่านนี้ก็ทุกวันนี้ก็มี หลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมานานแล้ว ก็คือวันนี้เดี๋ยวเอามา แชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ อยากจะลองใช้หรือว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อเครื่อง ลับดอกสว่านนะครับ ตัวนี้ ส่วนประกอบรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีที่มาให้ก็จะมีลูกคอเลตนะครับ ใส่ สว่านตั้งแต่สองมิลถึงสิบสามมิลนะครับ จะแบ่งไซส์ ก็จะมีฝาปิด เปิดปิดตรงนี้ เวลาใช้งานก็ปิดไว้ เวลาจะเอามาใช้ก็เปิดนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นหัวล็อกสว่านนะครับ เพื่อเอาสว่านใส่ แล้วก็ล็อกแล้วก็ ทำการเจีย นะครับ เครื่องก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ลา สวิตช์ด้านข้างนะครับ จุด ตั้งปรับ ดอกสว่านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น จุดเปลี่ยน หินเจียนะครับ ตัวนี้หินเจียอยู่อยู่ด้านใน จะมี stopper แล้วก็มีตัว limit switch ตัวนี้จะเป็นที่ ปรับองศานะครับ ดอกสว่าน สามารถปรับได้จะเอากี่องศานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองสาธิต ให้ดูนะ ดอกสว่านปกติดอกสว่านที่แต่ละบริษัทผลิตมานะครับ มันจะไม่มี มุม มุมหลบนะครับ มุมจิกหรือมุมหลบเนี่ยครับ จะเป็นลักษณะ ปลายจะทื่อๆนะครับ แต่เครื่องเครื่องลับสว่านตัวนี้ จะมีมุมจิกให้ก็คือเวลาทำมุมจิกเสร็จเวลาไปต่อ จะทำให้รูตรง นะครับ ก็คือเวลาจิ้มลงไปเราไม่ต้องใช้ดอก center drill ดอกเจาะนำศูนย์นำก็ได้ใช้ดอกสว่านได้เลย เพราะว่าไอตัวเครื่องตัวนี้มันมีมุมทำมุมจิกให้ด้วย เดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบแล้วก็ สาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาใช้ทดลองนะครับ เป็นดอกสว่าน แปดจุดหก นะ แปดจุดหก ตัวนี้ก็จะเป็นลูกคอเลตนะครับ ที่ให้เลือกตามไซส์ เราก็เลือก แปดจุดหก แปดจุดหก ก็อยู่ระหว่าง แปดจุดหนึ่ง ถึง เก้า มิลนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ล็อกสว่านนะครับ ถอดออกมา สวมลูกคอเลตใส่ก่อน ใส่คอเลตเข้าไปแล้วก็ หมุนนะครับ แล้วก็สวมสว่านเข้าไป หมุนพอตึงมือแล้วก็เอา มาใส่ตัวเซตดอกสว่านนะครับ ซึ่ง ตัวเซตดอกสว่านนี้มันก็จะเป็นตับอ่าคล้ายๆกับ จุด stopper เช็คความยาวของสว่าน นะครับ หมุนเข้าไป ล็อก แต่ก่อนที่จะล็อกนะครับ เดี๋ยวเราต้องปรับตัวนี้ก่อน ไอตัวนี้ จะมี center บอก สมมติว่าเรา แปดจุดหก เราก็หมุนไปที่ แปดจุดหก ให้ตรงกันนะ แล้วก็ เอาสว่านเข้าไป นะให้ตรงล็อก แล้วก็ล็อกนะครับ ล็อก แล้วก็ดึงออกมา โอเค ไอ้ตรงนี้จะเป็นตัวรับ มุมจิกครับ ตัวนี้จะเป็น รับมุม ขายนะครับ เปิดสว่าน เปิดเครื่องปุ๊บ รับเลย สวมเข้าไปในล็อกนะครับ แล้วก็หมุน หมุน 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 หมุนจน ให้ รู้สึกว่า เครื่องเจียร์จนครบแล้วนะครับ ก็คือมันจะมีสองด้านกลับข้างกัน นะ เสร็จแล้วนี่ครับ ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้มุมจิก มุมจิกด้านบนสวมเลยครับ สวมลง ตามตำแหน่งเลยครับ แล้วก็กลับข้าง เสร็จเรียบร้อยนี่ครับ เป็นอย่างนี้มุมจิกก็จะแหลม ปกติแล้ว ดอกสว่านตามที่บริษัทเขาผลิตมามุมจิกจะไม่มีนะครับ เป็นบางเป็นบางบริษัทที่ผลิตเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามีมุมจิกเนี่ย เวลาเจาะอะ เวลาเจาะสว่านอะมันจะตรงแล้วก็รูก็จะได้กลมนะครับ ข้อดีของเครื่องรับดัดรับรับดอกสว่านนี้นะครับ ก็คือ อ่า จะให้มุมองศาที่ตรงตามที่ต้องการนะครับ ถ้าเกิดเราใช้มือรับเนี่ยก็อาจจะเอียงซ้ายเอียงขวา ก็จะทำให้เวลาการเจาะ ดอกสว่านก็จะ เหมือนกับดอกสว่านสะบัดนะครับ เพราะว่า center แล้วก็ องศาไม่ได้ ตัวนี้ตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบแปด องศานะครับ ตัวนี้เป็น จุด ปรับองศาได้ครับ ตรงนี้ปรับให้เป็นกี่องศาก็ได้สำหรับดอกสว่าน นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง diameter สิบสอง ให้ดูอีกไซส์หนึ่งนะครับ สิบสอง มิล ตัวนี้ สิบสอง มิล ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ ก็ ล็อก ก็ตั้งตัวนี้ไปที่ สิบสอง นะครับ ตั้งไปที่ สิบสอง ล็อก แล้วก็เปิดเครื่องเลย มาดู เสร็จแล้วก็เปลี่ยนข้าง อืม ได้แล้วนี่ แล้วก็ทำมุมจิก เปลี่ยนข้าง นี่ครับ ได้แล้ว โอเค มีมุมจิก เรียบร้อย สวยงาม โอเค คลิปนี้ก็ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเครื่อง ลับดอกสว่านนะ ตัวนี้ราคาที่ผมซื้อมาตอนช่วงเปิดตัวใหม่ๆน่าจะอยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่ทุกวันนี้ถูกครับ เหลือประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ จะมีทั้งลับสว่านแล้วก็ลับดอกเอ็นมิลนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็ลองไป search ดูข้อมูลได้ โอเค ขอบคุณครับ